คุณหมอว่าไงนะครับ พ่อผมต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างนั้นเหรอครับ เด็กหนุ่มนามว่าข้าวปั้นอุทานลั่นเมื่อได้ยินข่าวร้ายอีกครั้ง หลังจากที่อาการป่วยของผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้าทรุดมาหลายหน จนล่าสุดแพทย์ผู้ดูแลแนะนำว่าให้เข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากทีเดียว ตัวเขาเองก็เรียนอยู่แค่ในระดับมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ยังไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง จะเอารายได้ที่ไหนมาจ่ายค่ารักษา เด็กหนุ่มสีหน้าเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้จะยินยอมตอบรับคุณหมอว่าตกลง แต่เขายังคิดหนักว่าจะหาเงินมาจากไหนภายในสองวันนี้ ร่างบางในชุดนักศึกษาทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ของโรงพยาบาล โดยไม่ทันเห็นว่ามีผู้ชายอีกคนที่ยืนหลบมุมฟังการสนทนาของเขากับหมออยู่นาน ก่อนจะจุดรอยยิ้มที่มุมปากอย่างหมายมาดกับแผนการบางอย่าง อะไรนะ พี่วินจะช่วยออกค่ารักษาพยาบาลของพ่อปั้นนั้นเหรอ ใช่ แต่พี่ไม่ได้ให้ฟรีๆนะ มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน คนฟังเริ่มงงว่ากวินซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของตะวัน ผู้ชายที่ข้าวปั้นกำลังคบหาอยู่ด้วย กำลังจะทำอะไรถึงได้ตัดสินใจ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตนทั้งที่ตนยังไม่ได้เอ่ยปากร้องขอเลยสักครั้ง แถมยังโทรนัดเขาออกมาคุยกันที่ร้านอาหารในตอนเย็น ข้อแลกเปลี่ยนที่ว่ามันคืออะไร ปั้นต้องเลิกกับไอ้ตะวัน ว่าไงนะ ถ้าบอกเลิกไอ้ตะวันเมื่อไหร่ พี่จะเป็นคนดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลของพ่อปั้นเองไม่ต้องห่วง ผมทำไม่ได้หรอกพี่วิน อยู่ดีๆจะให้ไปบอกเลิกพี่ตะวันเนี่ยนะ พี่วินทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจ พี่มีเหตุผลของพี่แล้วกัน ปั้นไม่จำเป็นต้องรู้หรอก แค่ทำตามเงื่อนไขที่พี่บอกก็พอแล้ว งั้นพี่วินลองบอกเหตุผลดีๆมาสักข้อสิ ว่าทำไมถึงให้ผมทำลายความรู้สึกของเพื่อนพี่วินแบบนั้น ก็บอกแล้วไง ว่าปั้นไม่จำเป็นต้องรู้ งั้นผมคงรับข้อเสนอของพี่วินไม่ได้หรอก ขอตัวก่อนนะครับ ข้าวปั้นลุกจากเก้าอี้แล้วเดินหนีออกมาทันที ทว่าเสียงของกวินกลับช่วยให้ฝีเท้าของเด็กหนุ่มหยุดชะงักลง คิดดูให้ดีๆนะ ตอนนี้พ่อปั้นกำลังป่วยหนัก จำเป็นต้องใช้ค่ารักษา ปั้นจะหามาจากไหน น้ำหน้าอย่างไอ้ตะวัน มันไม่มีปัญญาช่วยปั้นได้หรอก กวินกำลังพูดข่มขู่เขา หากมันเป็นคำขู่ที่ได้ผลเมื่อทำให้ข้าวปั้นต้องคิดไตร่ตรองอีกครั้งว่าจะตัดสินใจยังไงกับเรื่องนี้ ครั้งจะบากหน้าไปขอยืมญาติๆ ต่างก็พากันหนีหายหมด เขารู้ว่าฐานะทางบ้านของกวินค่อนข้างร่ำรวย มีกินมีใช้ไปทั้งชาติ ผิดกับตะวันที่ยังคงต้องตระเวนสมัครงานไปตามบริษัทต่างๆ หลังจากเรียนจบ และตอนนี้ก็ยังไม่ได้งานทำเป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากงานพาร์ทไทม์ที่เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ซึ่งมีรายได้แค่ไม่กี่พัน ถ้าอยากปล่อยให้พ่อตายก็ตามใจ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน กวินตามมาพูดกรอกหูเขาต่อ เด็กหนุ่มจึงหันมาเผชิญหน้ากับอีกฝ่าย จนตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ากวินมีเรื่องบาดหมางอะไรกับตะวันอยู่หรือเปล่า จากที่เห็นมาทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนรักกันดีไม่ใช่หรอ แต่พี่คิดว่าปั้นคงจะฉลาดพอนะ ว่าใครสำคัญที่สุดในชีวิต ปั้นไม่มีไอ้ตะวัน พี่ก็ว่าปั้นอยู่ได้นะ แต่ถ้าไม่มีพ่อล่ะ จะทำยังไง ใช่ เขาไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่ายอมให้กวินยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อแลกกับสิ่งที่เขาไม่เคยคิดอยากจะทำมันเลย แต่มันจำเป็น ขอโทษนะพี่ตะวัน อธิบายมาสิว่ามันหมายความว่ายังไง ตะวันนัดข้าวปั้นออกมาคุยกันที่สวนสาธารณะ หลังจากเมื่อคืนที่เขาได้รับข้อความบอกเลิกจากอีกฝ่าย ก็อย่างที่บอกไป เราเลิกติดต่อ เลิกยุ่งเกี่ยวกันดีกว่า ผมไม่อยากเจอหน้าพี่ ไหนเหตุผล คนถามสีหน้าไม่สู้ดีนัก เพราะเขาไม่เคยเห็นข้าวปั้นแสดงท่าทีรังเกียจเช่นนี้มาก่อน นับตั้งแต่รู้จักและคบหากันมา เขาเคยอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของเขากับข้าวปั้น พี่อย่ารู้เลย ผมบอกพี่ไม่ได้ ไม่ ยังไงพี่ก็ต้องรู้ บอกพี่มาว่าพี่ไม่ดีตรงไหน บอกมา ร่างเล็กถูกเขย่าจนหัวสั่นคลอน ก่อนจะลั่นวาจาชุดใหญ่ออกไป ผมคบกับพี่วินอยู่ เข้าใจหรือยัง อะไรนะ สิ่งที่เพิ่งรู้ทำเอาตะวันถึงกับหน้าชาทันที ผมคบกับพี่กวินพร้อมๆกับคบพี่นั่นแหละ แต่ตอนนี้ผมอยากเลือกพี่วิน อยากรักเขาแค่คนเดียว ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพี่ตะวันอีก พี่วินเขามีทุกอย่าง เขาสามารถทำให้ผมอยู่อย่างสุขสบายได้มากกว่านี้ แต่ถึงพี่ยังไม่รวยพอ ไม่มีงานทำเป็นชิ้นเป็นอัน แต่พี่สัญญานะว่าพี่ดูแลข้าวปั้นได้ อย่าทำแบบนี้เลยนะ อย่าทิ้งพี่ไป พี่ดูแลตัวเองให้รอดก่อนเถอะ แล้วค่อยมาดูแลคนอื่น ลำพังตัวเองยังเอาตัวไม่รอด คนอย่างพี่ก็แค่กุยข้างถนน ที่โง่เง่า โดนคนอื่นเขาหลอกใช้ไปวันๆ ยังไม่รู้ตัว ยังไม่จบประโยคดี ฝ่ามือหนาก็กระทบเข้าแก้มใสทันที ความผิดหวังความเสียใจถาโถมใส่ความรู้สึกของตะวันอย่างเอ่อล้น เพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดเชือดเฉือนใจจากคนที่เขารักมากที่สุด พี่เพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมามันไม่เคยมีความหมายอะไรเลย เอ่ยจบร่างสูงก็เดินจากมา โดยไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองอีกฝ่าย ที่หยาดน้ำตาใสอาบแก้มเนียน พร้อมคำขอโทษที่พร่ำบอกในใจก่อนจะรู้สึกถึงฝ่ามืออุ่นๆ ของกวินที่วางทาบบนไหล่บาง ไปโรงพยาบาลกันได้แล้ว ร่างสูงของตะวันทรุดตัวลงบนม้านั่งอย่างอ่อนล้า หมดเรี่ยวแรงจะก้าวเดินต่อ เขามองคนผิดไปจริงๆ เขามันโง่ที่หลงคิดว่าอีกฝ่ายจะรักเขาอย่างจริงใจโดยไม่คิดจะมีใครอื่น สุดท้ายแล้ว คนพรรค์นั้นมันก็เห็นแก่เงิน เห็นแก่ความสุขสบายส่วนตัว รวมหัวกับไอ้กวินหักหลังเขาอย่างหน้าด้านๆ เลวพอกันทั้งคู่ ตะวันเอนหลังลงกับพนักพิงแข็งๆ แล้วปิดเปลือกตาลง ทว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีหลงเหลือให้เขาได้สัมผัสกับมันอยู่บ้าง เมื่อเสียงโทรศัพท์มือถือดังรบกวน ชายหนุ่มจึงกรองเสียงลงไปอย่างเหนื่อยๆไร้อารมณ์ สวัสดีครับ ตะวัน ครูจะมาแจ้งข่าวดีจ้า เธอได้ทุนของมหาวิทยาลัยไปเรียนต่อปริญญาโทที่อเมริกานะ ครูดีใจด้วยนะจ๊ะ ชายหนุ่มยิ้มรับกับตัวเองทั้งน้ำตา กับข่าวดีข่าวแรกของวัน ขอบคุณครับอาจารย์